ครับพี่สวัสดีครับ วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะพี่ เรามาพบกันพุธพฤหัสศุกร์นะพี่ ตอนประมาณ 10 โมงกว่าถึง 11 โมงนะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ และมีไลฟ์สดด้วยนะพี่ ไอจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์นะพี่ ประมาณ 1 ทุ่มครับ เรามาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ ถ้าพี่ติดตามไลฟ์สดผมคือผมมีนะคือพี่ให้หาที่พักกิ่งครับพี่ ถ้าพี่หาที่เจอแล้วพี่ส่งข้อมูลมาเลยครับ เดี๋ยวผมส่งพระให้ฟรีเลยครับ องค์นี้ขอ1,000นะพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นปู่ทวด ปี 05 รอวัดนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ องค์นี้ขอ1,000เหมือนกันนะพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นเหรียญปู่ทวดนะพี่ องค์นี้ขอ1,000เหมือนกันพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นอุปคุตนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติ องค์นี้ก็1,000ครับพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นกิ่งเฉลิมพลนะพี่ เป็นปี 05ครับ แต่กิ่งเฉลิมพลนี่คือมีหลายเนื้อนะพี่ เนื้อนวะก็มีนะครับ เนื้อทองคำก็มีนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ ต่อโค้ดไว้ด้วยนะพี่ องค์นี้ก็ 1,000 นะพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพ่อท่านเขียวพี่ รูปหล่อพ่อท่านเขียวนะพี่ เป็นรุ่นแรกนะพี่ ที่นครนะครับ องค์นี้ก็ 1,000 นะพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายน์ ไอ้เจ้าคุณศรีสนพี่ ผมหาที่มาแล้ว เอาไปตั้งหน้ารถสวยนะพี่ เขาเล่นกันหลายตังค์นะพี่ องค์นี้ขอ 1,500 พี่ แล้วก็ถ้าพี่ติดตามไลฟ์สดผมคือ อย่าลืมนะพี่ คือที่ผมให้หาที่พระกิ่ง ถ้าพี่หาเจอพี่ส่งข้อมูลแอดไลน์มาหาผมเลยครับ เดี๋ยวผมส่งพระให้ฟรีเลยพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติ แล้วพี่ดูเนื้อดินครับ องค์นี้ขอ 1,500 เหมือนกันพี่ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะพี่ ถ้าพี่สนใจองค์ไหนพี่โทรมาได้นะครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะพี่ ขอบคุณครับ